เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota Soluna นะครับ ปี 98 ครับกับราคาถูกๆเพียง 32,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับภาษี 67 เป็นเกียร์ธรรมดาครับอึดทนแน่นอนกับราคามอไซค์ สุดคุ้มครับขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายๆถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แอร์เย็นช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังไม่เคยแก๊สใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่องเกียร์ดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับพิกัดดูรถอยู่สระบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าครับเบาะยังสวยเลยครับฟูๆไม่ยุบไม่แฟบไม่ขาด ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับด้านหลังเป็นกระจกมือหมุนด้านหน้าเป็นไฟฟ้า กับราคา 32,000 บาทครับ Toyota Soluna ปี 98 ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ